เดี๋ยววันนี้เรามาผ่าขนุนกินกันค่ะ โอ้ยดึงไม้ออกก่อน จะออกไหมเนี่ย อืม โอ้ ไม้ ลูกไม่ใหญ่มากพอประมาณ แหมสุกแล้ว ก็ไม่เคยผ่าเองนะ ก็จะลองผ่า <coughs> อืม ไม่เคยไม่เคยผ่า อืม นี่ <laughs> เราก็ใช้น้ำมันพืชค่ะ นี่ค่ะ ทาเก็บ เก็บยาง แล้วดูที่มีด มีดก็จะลอง <laughs> เช็ดที่มีดด้วยค่ะ นี่ น้ำมันพืชใช้ได้ อืม นี่ ดวงใหญ่อยู่ ว้าว มีดก็มีแต่ยาง แล้วก็แกะเม็ดออก เดี๋ยวเราเอาเม็ดไปไว้ต้มกินต่างหาก อืม หวานนี่ฉ่ำเลยดูสิ เรามากินข้าวเหนียวขนุนกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาเอาข้าวเหนียวใส่ ใส่นี่ก่อนนะคะ ขนุนก็หนามาก ขนุนหนามากเลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน มาพบป้านิดทางช่อง ม๊า พา Eats นะคะ วันนี้ป้านิดมีเมนูขนมหวาน เมนูของหวาน ขนุนค่ะ ขนุนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขนุน วันนี้ป้านิดก็มากินคนเดียวนะคะ ชวนเพื่อนๆมากินเป็นเพื่อนป้านิดค่ะ เพราะป้านิดกินคนเดียวป้านิดไม่ค่อยได้คุย ไม่รู้จะคุยอะไร มีเพื่อนกินก็จะมีเพื่อนคุย มากินด้วยกันนะคะ ก่อนกินป้านิดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในช่อง ม๊า พา Eats ด้วยนะคะ มากินเป็นเพื่อนกันค่ะ <coughs> ป้านิดกินคนเดียว ถ้าลูกชายกินก็จะกินคำใหญ่ๆได้แบบนี้ป้านิด <laughs> คำใหญ่ไม่ได้ กินด้วยกันค่ะ อืม ขนุนหวานมาก หวาน เนื้อหนา ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่พอผ่ามาแล้ว นี่ครึ่งลูก นี่ครึ่งลูกยังเหลือครึ่งลูกยังไม่แกะ อร่อยหวาน ข้าวเหนียวเขาก็อร่อย มันก็มีเม็ดที่ให้โรยอยู่แต่ไม่โรย <laughs> ถ้าลูกชายปานิดกินนะ นี่เลยหนึ่งคำ ใส่ข้าวเหนียว วันนี้ต้องเลือกชิ้นเล็กๆ นี่ยังใหญ่ <laughs> นี่ยังใหญ่สำหรับปานิด <laughs> วันนี้กินงี้ดีกว่าง่ายกว่า <laughs> อืม ขนมหวานมาก ฉ่ำเลย <laughs> หอมหวาน หวานชื่นใจ วันนี้กินไม่หมดหรอกมันเยอะ หนามาก คำใหญ่ ปูมันหนา <laughs> ปนิดกินข้าวเหนียวอย่างเดียวอะ หนามาก ฉ่ำ ปนิดผ่ามทีก็ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นชิ้นอย่างนี้ มีดมันบาด ข้าวเหนียวเขาอร่อยมัน โอเคมันใหญ่อ่ะปนิด ใส่ปากไม่ได้ <laughs> แกะข้าวเหนียวกินอ่ะ อร่อยมาก หนามากดูสิ หวานหวานจน หืม หวานหอมอร่อย วันนี้ ป้านิดก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่อง ม๊า พา Eats ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กินไม่หมด วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อืม